ขอเชิญครับบนเวทีครับสั้นๆครับวันนี้สั้นจริง สั้นจริงไม่อิงนิยายนะสวัสดีน้องแจ็คกี้สวัสดีน้องเฌอปรางสวัสดีน้องน้องเพอ เพอ เพอถูกไหม เพิร์ชเขามีชอช้างด้วยอ่ะ โซโซ่เหรอเอานี่ทีมงานพิมพ์ชอช้างมาปรับห้าร้อย นะครับแล้วก็น้องมิ้มครับเอาละครับแต่ละคนก็ character สุดๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าอันนี้แค่ชุดสุดท้ายแล้วครับชุดสุดท้ายในการพูดคุยกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะเป็นการ มีกิจกรรมเล็กๆนะครับพี่ๆสื่อมวลชนหลายท่านอาจจะติดภารกิจนะครับแป๊บเดียวครับแต่ที่สำคัญคือเดี๋ยวมารู้เรื่องราวดีๆดีกว่านะครับเริ่มจาก น้องพอช พอชเพิร์ดเพิร์สใช่ไหม ภาษาจีนอย่างเดียวได้ไหมเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อภาษาจีนน้องเพิร์ดคนที่ไปดูหนังเขาบอกมาเขาเขียนมาเขาบอกว่าฉากตุ๊กแกเนี่ย ฉากตุ๊กแกเนี่ยตุ๊กแกจริงหรือเปล่าแล้วก็มันน่ากลัวจริงไหมตอนถ่ายทำอ่ะเอาไมค์ขอไมค์ด้วย เจ้าหน้าที่ ขอไมค์ที่ดีที่สุด
ฮัลโหล
เป็นไงมี
ก็ตุ๊กแกจริงค่ะแต่ก็มีน่าจะมี ซี จี เข้าไปด้วย
แต่ตอน
เอ้ยไม่มีเลยเหรอ
รอรอเห็นไหมเฌอปรางก็
อ๋อ
confirm confirm ว่าไม่มีเสือสื่อจงสื่อจีนนะจ๊ะผู้ชายที่จะมาจีบเธอต้องระวังนะจ๊ะตุ๊กแกยังเอาเธอไม่อยู่เลยอ่ะไม่กลัวเหรอ
โอเค ไม่ไม่กลัวค่ะ เออใช่
อะไรนะ
เขาเขาปั้นหุ่น
เขาปั้นหุ่น
ดีแล้ว
อ๋อ
ที่ปลอมไม่ใช่ตุ๊กแกแต่ปลอมคือเป็นนี่
เออ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นจริงๆในชีวิตกลัวตุ๊กแกไหมคะ
ไม่ไม่กลัว
กลัวจิ้งจกไหมคะ
ไม่
กลัวงูไหมคะ
ไม่มีสัตว์ที่กลัว
กลัวผู้ชายไหมคะ
ไม่
ผมไม่กลัวเลย
แย่ละ
อ้าว ฮะ
แย่ละ
แย่แล้วไม่กลัวเลยเลยมีแฟนแล้วนะ
มีมีแล้ว
เอาจบเพราะฉะนั้นไม่กลัวคือมีแฟนแล้วอ่านะฮะมาคนละสั้นๆนะครับขออนุญาตสั้นๆนะครับไปที่น้องมิ้ม
ครับ
โอ้โห น่ากลัวไหมในเรื่องเราบอกว่าเรื่องนี้รับบทหนักมากและที่สำคัญนะมีฉากวันนี้เขาไม่มาน้องแบงค์ไอ้น้องป้องใช่ไหมคนที่เป็นป้องอ่ะคือแบงค์อ่ะแบงค์ไม่มาต้องซีนที่ผูกมัดกับตัวป้องเนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนถ่ายทำเป็นไงบ้าง
พี่แบงค์ โอ้ยจริงๆซีนนั้นนะคะห้าชั่วโมงค่ะ รวมกับการที่แต่งเอฟเฟกต์ด้วย แล้วเหมือนว่าครั้งนั้นเนี่ยหนูต้องแบบทำที่หัวก่อนเนี่ยค่ะพอทำที่หัวเสร็จก็ค่อยไปแบบว่าทำตรงนั้นที่มัดมือแล้วก็เสียบแบบอันอะไรพวกเนี้ยค่ะตรงนั้นเลยก็คือต้องนั่งอยู่ตรงนั้น ก็พอสมควรค่ะ
นานไหมครับ
นานมากค่ะ
แต่งแต่งหน้าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
คือแต่งหน้าถ้าแต่งหน้าปกติเข้าฉากเนี่ยก็สิบนาทีนะคะแต่ว่าแต่งเอฟเฟกต์เนี่ยห้าชั่วโมงค่ะ
นี่
รวมถ่ายทำ
จากคนสวยต้องกลายเป็นคนไม่สวยยากเนาะ
ค่ะ
ถ้าคนที่สวยอยู่แล้วคงแต่งง่ายอ่ะแต่โชคดีว่าสวยแล้วก็เลยต้องใช้เวลาห้าชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องฉากนี้หลายๆคนถามมาก็ต้องบอกว่า ไปดูแล้วจะรู้สึกนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเต็มที่มากจริงๆค่ะแบบว่าทุ่มเทมากๆเลย
ทุ่มเทกับภาพยนตร์ทุกเรื่องที่เล่นว่างั้นเพราะหนังที่เธอเล่นแต่ละเรื่องก็ร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยพันล้านทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็นะพนอเราก็จะพุ่งสู่พันล้านแล้วนะเดี๋ยวเลี้ยงคราวหน้า เฌอปรางยิ้มเฌอปรางบอกดีค่ะดีค่ะอ่ะมาถึงแจ็คกี้เฌอปรางไม่คุยทีหลังเลยแจ็คกี้ในเรื่องมีวลีเด็ดที่หลายคนเนี่ยเขาบอกว่าหลายคนบอกว่าเป็น
ครับ
เอ็ม วี พี เลย
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างอะ
ก็รู้สึกดีใจครับผมที่หลายๆคนจำฉากนั้นได้แล้วก็เป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลแบบเยอะมากๆใช่ครับ
เยอะมาก เพราะฉะนั้นใครอยากให้แจ็คกี้พูดสักครั้งอยากไหมครับ อยากขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ขอบคุณครับ
แหม พอผู้ชายแล้วกรี๊ดดังๆเลยนะ แหมแรงจริงเลยเสียงมาอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังนะครับแจ็คกี้นะครับจะพูดประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งพี่ไม่ต้องพี่พี่ไม่ต้องพูดถึงประโยคหมายถึงว่าตัวเองจำได้ใช่ไหม
จำได้จำได้ครับจำได้
อ่ะนับห้าสี่สามสอง
อย่าคิดนะว่าฉันจะดีกับแก คนที่ทรมานแกได้มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น
ว้าย
อ่า อยากโดนทรมานไหมครับ
ว้าย ว้ายใครใครอยากให้คุณแจ็คกี้ทรมานยกมือหน่อยครับว้ายว้ายเดี๋ยวไลน์ให้กันไปให้แจ็คกี้
ประมาณนี้
แจ็คกี้ให้ไลน์ไปนะพี่เขาอยากทรมานชีวิตชีวิตมันมีความสุขมากแล้ว
ครับผม
ดูพนอนแล้วอยากให้โดนทรมานอ่านะครับก็เป็นแค่เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับแต่ในเรื่องเนี่ยแจ็คกี้เล่นแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ จริงๆมันค่อนข้างยากมากสำหรับผมเพราะมันต้องเล่นเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ต้องแบบมีโดนของแล้วก็ต้องแบบเปลี่ยนลุคอีกอะไรเงี้ย
หลายอย่าง
มัน หลายอย่างมาก
เป็นเรื่องแรกที่เล่นแบบนี้ด้วย
เป็นหนังเรื่องแรกของแจ็คกี้ด้วยครับ
ในชีวิตเพราะวันนั้นเจอเพื่อนวันนั้นไปสัมภาษณ์ที่
ในชีวิตเลย
เก้าสิบเก้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า มีมีนักร้องสองอีกสองคนนะ
ครับ
อ่าเป็นอยู่ด้วยกันนะวง
ใช่ครับ ทรินิตี้
นั่นแหละไปสัมภาษณ์เขาบอกนะแจ็คกี้เพื่อนผมแต่ไม่ได้มาสัมภาษณ์ด้วยเพราะเขาไปโปรโมทหนังพนอ
ครับ
อ่าไปถึงเฌอปรางนางเอกของเราหน่อยนะอ่าขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ค่ะ
ถือว่าถือว่าชนียังโอเค นะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเฌอปรางมีแฟนคลับเยอะมากเลยแล้วก็มีกระแสพูดถึงเยอะว่าเล่นเรื่องนี้ได้ถึงมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีคนพูดเยอะมากเลยใช่ไหม
ก็ระดับหนึ่งขอบคุณสำหรับ feedback ต่างๆด้วยค่ะ
โอ้เขาบอกเล่นถึงมากแล้วแล้วตัวตัวเฌอปรางเองเนี่ยเคยเล่นหนังแนวนี้ป่ะ
ถ้าเล่นเบอร์นี้ยังไม่เคยค่ะใช่
เนาะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงของตัวละครหนักมากๆ
แล้วที่
แล้วก็ชัดเจนมากๆจริง
แล้วทำไมถึงไปรับเล่นยากขนาดเนี้ย
ๆเพราะว่าพี่ตั้ม ค่ะเพราะพี่ตั้มได้ไป cast แล้วหนู cast ได้หนูดีใจมากค่ะ
โอ้ ด้วยความสามารถขอเสียงหน่อย
ขอบคุณค่ ดีใจดีใจอาจจะด้วยภาพหน้าเราที่มันแบบสามารถเปลี่ยนลุคไปอยู่ใกล้ที่ที่แบบทุกคนแบบดีมาถึงครูพนอในลองของได้ด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ความสามารถไม่ได้เล่นนะ
โอ้ขอบคุณค่ะดีใจค่ะดีใจ
พูดเล่นจริงๆเขาอยากให้ได้ได้เชอร์มานอยู่แล้วเพราะพี่ตั้มให้สัมภาษณ์อยู่แล้วว่าเชอร์มานคือเบอร์แรกเลยที่เขาเลือก
อุ้ยขอบคุณนะคะ
แล้วก็เชอปรางก็ได้ความกรุณาจากค่ายก็ให้เล่นก็เป็นผลดีที่เราได้เล่นด้วยหลายๆคนนะครับไม่ใช่เชอปรางคนเดียวนะครับต้องบอกว่าดีใจ Five Star Production เองก็ดีใจที่ได้น้องๆมาเล่นกันจนประสบความสำเร็จมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะถามนะครับถามกันเมื่อกี้ได้ถามพี่สามคนไปแล้วถามคุณพ่อสามคนไปแล้วตอนนี้ถามคุณลูกถือเป็นคุณพ่อได้ไหมครับสามคนนั้นนะอายุรุ่นเรารุ่นเรา
เป็น
ก็ได
เดียว
เป็นพี่เหร้อ
ค่ะเป็นพี่เฉยเออ
มีพี่คนหนึ่ง
เป็นพี่สามคนเลย
พี่สามคนเลย
เออ
พี่ต๊อก
พี่ต๊อบพี่มาร์ท
พี่เต้เฌอปรางคุณพ่อคุณคุณพ่ออายุเท่าไหร่
พี่ตัง พี่วางพี่วาง ห้าสิบห้ามั้งห้าสิบหกค่ะ
พี่ต๊อกเป็นแค่พี่เนาะ
ใช่พี่
พี่ของพ่อหรือพี่ของเรา
พี่ของเราเฉยเออ
<laughs> ยังวัยรุ่นอยู่
นี่ค่ะ
พี่ต๊อกขอโทษนะครับยังวัยรุ่นอยู่
คนวัยรุ่นทุกคนวัยรุ่นมีพลังงานล้นเหลือค่ะ
เวลาถ่ายทำด้วยกันรู้สึกยังไงอยู่ในกลุ่มของพี่ๆเขาว่า
โอ้หนูต้องเอาพลังงานขุดจากตะตุ่มขึ้นมาสู้พี่เขาอะ
อ๋อเหรอ
พลังงานเยอะกันมากแรงไม่ตกจริงๆค่ะ
แรงไม่ตกจริงๆเนาะแรงไม่ตกถามนิดเดียวครับได้ร่วมงานกับภาพยนตร์เรื่องพนอเนี่ยทั้งทีมงานเองกับกระแสที่ตอบรับมาดีแบบนี้ เอาใครก่อนดีมิ้มก่อนไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะคือตั้งแต่ตอนแรกที่หนูรู้ว่าหนูจะได้มา cast เนี้ยจริงๆหนูแบบหนูตื่นเต้นเพราะว่ารู้มาว่าแบบเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่หนูแบบหนูไม่เคยเล่นอย่างเรื่องแรกที่หนูเล่นเนี้ยทุกคนก็จะติดภาพจำว่าหนูอะเล่นแต่แบบเออผีเข้าอะไรเงี้ยค่ะพอมาเรื่องนี้มันก็จะมีความแบบมีความร้ายแล้วก็มีความเด็กก็ดีใจค่ะพอรู้ว่าได้รับเล่นบทนี้แล้วก็อยากให้คนเนี่ยเห็นเราในอีก part หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ่า นักแสดงที่มีความสามารถต้องมีหลายบทบาทที่ได้เล่นไม่ใช่เล่นแต่ซ้ำๆเนาะแล้วนี่ก็คือบทบาทหนึ่งที่แปลกไปแล้วก็
ใช่ค่ะ เป็นอีกบทบาทหนึ่งใช่
ต้องขอบคุณพี่ตั้มต้องขอบคุณบริษัทไฟว์สตาร์โปรดักชั่น
ค่ะต้องขอบคุณไฟสตาร์แล้วก็ขอบคุณพี่ตั้มที่แบบว่าให้โอกาสหนูค่ะใช่ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องมิ้มครับอ่ะ เพอเพอร์ส
เพิร์ดเพิร์ดเพิร์ด
เพอร์เพอร์เฉยๆก็ได้นะ เพอร์เป็นไงบ้างการได้ร่วมงานกับทีมงานพนอได้ร่วมงานแล้วก็ประสบความสำเร็จขนาดนี้น้องเพิร์มีความรู้สึกอย่างไร
ดีใจค่ะ <laughs> สั้นๆดีใจดีใจ
ดี ลึกๆเลยดีใจแหละ
ดีใจ
เนาะ
แล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากค่ะ เป็นแบบประสบการณ์ใหม่ ดีใจที่ได้โอกาส
โอเคขอบคุณครับอ่าผู้ผู้หญิงนางเอกสุดท้ายเอาพระเอกก่อน
ครับ
อ่าพี่แจ๊คกี้เห็นไหม
ครับ
ไม่รอเขาสาวๆเขารอกันเยอะ เป็นไงบ้าง
ก็ ดีใจมากๆผมแล้วก็
หนังเรื่องแรก
หนังเรื่องแรกของเราด้วยแล้ว
แล้วหนักด้วย
หนักด้วยแล้วก็ตำนานด้วยลองของด้วยอะไรเงี้ยดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่ตั้มผู้กำกับที่เชื่อใจผมแล้วก็ขอบคุณ Five Star ที่ไว้วางใจให้ผมได้เป็นเปียกนะครับแล้วก็
ไม่เวลาเฌอปรางเราคุยกันจริงๆนะเวลาเล่นหนังเรื่องแรกอ่ะต้องเวิร์กช็อปหนักเนาะ
อ่า
โอ้เพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วหนักยากด้วยแล้วแจ็คกี้อ่ะเวิร์กช็อปหนักไหมลูก
ก็ หนักนิดนึงครับผมสำหรับการจูนเข้าตัวละครนี้เพราะว่ามันมันยากอะเออมันไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ตัวเราอะ โอเคก็ประสบความสำเร็จนะครับใครไปดูมาก็ชื่นชมเหมือนกันสุดท้ายแล้วที่สุดของที่สุดของเรา
ขอบคุณค่ะ
คุณเฌอปรางเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับพนอ
ค่ะเอ่อ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เชอได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้นะคะ ทีมงานทุกคนที่เลือกเชอมาด้วย แล้วก็แฟนๆที่ติดตามแล้วก็ใครที่แบบเป็นแฟนลองของอยู่แล้ว แล้วก็ทีมงานทุกคนที่สนับสนุนรวมถึงพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็คนที่เข้าไปดูค่ะทุกคนหนูก็ดีใจมากๆที่มีเอ่อ เอ่อ feedback กลับมาแล้วก็รายได้ก็พุ่งสู่ร้อยล้านแล้วเราก็เป็นอะไรที่ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้มากๆค่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
อ่า นะครับนี่คือความรู้สึกของทั้งสี่ท่านนะครับมอบกับคุณสื่อสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับแล้วเมื่อกี้ได้สัมภาษณ์กับหน้าร้านชิวๆไปแล้วนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงก็พี่ๆสื่อมวลชนก็ได้ได้พอสมควรแล้วแต่ว่าถ้าพี่พี่สื่อมวลชนท่านใดยังยังคิดว่ายังติดค้างอะไรอยู่บ้างก็บอกทางทีม พี อาร์ Five Star Production ได้นะครับก็จะถามอะไรเพิ่มเติมก็ได้หลังจากที่เราคุยกันตอนนี้เอ่อต้องขออนุญาตให้ไปพักก่อนขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอานี้มามาคือกว่าจะได้เป็นภาพยนตร์พนอกว่าจะได้